เพราะฉะนั้นจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วย กับจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย เพียงขั้นต้นลองพิจารณาว่าจิตประเภทไหนจะมีกำลังมากกว่ากัน มีจิตสองประเภทนะคะ ประเภทหนึ่งไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยเลยสักเหตุเดียว โลภะก็ไม่มี โทสะก็ไม่มี โมหะก็ไม่มี อโลภะ อโทสะ อโมหะไม่มีเลยนะคะ กับจิตที่มีเหตุเกิดร่วมด้วย คือมีโลภะเกิดเป็นเหตุที่จะให้สภาพ dhammarak นั้น มั่นคง สามารถที่จะทำให้งอกงามเจริญเติบโตไปได้ ด้วยความติดข้องนั้น กับจิตที่ไม่มีโลภะไม่มีโทสะไม่มีโมหะไม่มีอโลภะไม่มีอโทสะไม่มีอโมหะเกิดร่วมด้วย จิตไหนจะมีกำลังมากกว่ากัน คะ มีเหตุ จิตที่ไม่มีกำลังคือจิตที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย